สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> ผมจะมาแนะนำหรือมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอยู่อิสราเอลนะครับ ผมมาที่นี่ได้เดือนที่ 4 นะครับ ก็การเตรียมตัวมาอิสราเอลต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ 1. ยารักษาโรคนะครับ ตัวเราเองเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นอะไร เราต้องเตรียมยาอะไรมานะครับ แก้ปวดหลังแก้ปวดท้องแก้ไข้นะครับ มายาดมอยากชอบดมยาดมเอามาเลยครับ แล้วก็อาหารการกินที่เราอยากเอามาเลยครับ ของทะเลที่ชอบชื่นชอบมีขายเหมือนกัน แต่ว่าบางที่ก็อาจจะอยู่ไกลหน่อยนะครับ ผมมาในนามของเชฟอาหารญี่ปุ่น ดีหน่อยที่ว่าอยู่ใกล้ช็อปอาหารไทยนะครับ เดินไปห่างจากเนี้ย 1.4 กิโลนะครับ เดินไป 10 นาทีก็ถึงนะครับ แต่มีจักรยานปั่นไปนะครับ ก็มียารักษาโรคที่อยากให้ทุกคนเตรียมมานะครับ แก้ไข้แก้หวัด เทฟฟุมเทฟฟี่ ยาดมที่เราเนี่ยนะครับนะ อันนี้นะครับ แล้วก็เสื้อผ้าไม่ต้องเตรียมมาเยอะเลยนะครับ เสื้อผ้าที่ผมใส่อยู่นี่ก็คือได้จากที่นี่ โดยไม่ได้เสียตังค์ซื้อนะครับ ไม่ได้เสียตังค์ซื้อจะบอกไงว่าไง ก่อนหน้านั้นที่ผมจะรู้ว่าเฮ้ยมีการทิ้งของแบบนี้ คือผมเอารองเท้าไปตากวันที่ผมมาจากไทย ผมมีรองเท้าทำงานหนึ่งคู่ รองเท้าขึ้นเครื่องหนึ่งคู่ รองเท้าแตะหนึ่งคู่ ผมใส่รองเท้าขึ้นเครื่องแล้วเอาไปตากตามแดดโขดหินนะวางบนโขดหินหน้าบ้านอะนอนพักกลางช่วงกลางวันอะตื่นมารองเท้าผมหายครับ ก็แพงไหมผมซื้อของมือสองมา500กว่าบาทนะเป็นรองเท้าผ้าใบ แล้วก็มันเสียดายไม่เสียดายก็คือเราชื่นชอบเราใส่มาจากเมืองไทยนะแล้วเขาบอกว่ามันเป็นการเหมือนเขาถ้าเราเอาของไปวางแบบนั้นนะเขาจะคิดว่าเราบริจาคผมเราโอ้คือถ้าเอาของไปวางไว้คือการบริจาคมันไม่ได้เป็นของเสียคือของชำรุดมันเป็นของที่เขามีแล้วไม่ได้ใช้เขาเอาไปบริจาคต่อใส่ถุงไปวางไว้บนโต๊ะบนเก้าอี้ข้างนอกเงี้ยนี่คือบริจาคเราสามารถหยิบได้ จากวันนั้นผมก็ได้รองเท้ามานะครับ นี่ไนกี้เขาผมไม่ได้เล่นรองเท้ามันคืออะไร แต่เขาคู่นี้ผมใส่ได้พอดีแล้วสวยนะครับใส่กระชับเท้าด้วย ได้มาอยู่ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8ได้มา8คู่นะครับ แล้วก็ เก้าอี้นะครับ ซึ่งโซนที่ผมอยู่อ่ะ มันเป็นโซนที่ โซนคนรวยอยู่เขาทิ้งอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าเขาทิ้งเพราะอะไรซื้อมาใหม่ๆเลย ยังใหม่ๆเลยครับเนี่ยเขาทิ้งแม้กระทั่ง ทีวี เตารีดเตารีดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่อง เป็นตู้ปลาผมมาประดับห้องเฉยๆแล้วก็ นาฬิกาเนี่ย ตุ๊กตาผมชอบสะสมพวกนี้ ก็เลยเก็บมานะครับ รวมกระทั่งถึงที่นอนที่ผมนอน ผ้าห่มก็ได้มา ทุกอย่างได้มาฟรีหมด แม้แท็บเล็ตที่ผมชาร์จอยู่ก็ได้มา iPad ก็ได้มานะครับ เขาทิ้งเขา แต่ iPad ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้ไหมผมเอามาวาง แท็บเล็ตไว้เฉยๆ เป็นที่ขาตั้งกล้องเฉยๆนะครับ ก็ อยู่ที่เนี่ยเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนผมทำงาน 7 วัน ทำงาน 7 วันนะผมก็ มีเวลาพักผ่อนคือวันศุกร์ทำงานครึ่งวันตอนเช้า วันเสาร์ทำงานครึ่งวันตอนเย็นนะครับ ก็มีวันหยุดพักผ่อนช่วงนั้น แล้วก็วันหยุดยาวถึงจะได้ไปท่องเที่ยวก็ เดือนนึงจะมีเดือนเมษากับเดือนตุลาที่เป็นวันหยุดยาวนะครับ จะมีแค่นั้นนอกนั้นก็ ทำงานทำงานทำงาน นะครับ อากาศที่นี่หนาวไหมณปัจจุบันนะครับ ช่วง ตุลา พฤศจิกาถึงมีนานะเขาบอกกัน จะหนาวหนาวอยู่ประมาณ หลักเดียวอะ 4-5-6 องศา ประมาณนี้ที่เมืองที่ผมอยู่เมืองอัสเกลอนนะครับ มันปัจจุบันนี้สงบไม่มีสงครามนะครับ เพราะว่า เขาประกาศอะไรหยุดยิง60 วันอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ อย่าไปเสพข่าวว่ามีสงครามนู่นนี่อย่าไปเสพนะครับเราจิตตก ให้เราดูหรือเราสอบถามคนที่อยู่ก่อน หรือคนที่อยู่ในพื้นที่ว่าเราไปเมืองเนี้ยเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะครับ มาหาเงินไปสร้างบ้านสร้างอนาคต ไปสร้างความฝันที่เราฝันนะครับ ผมมีอะไรผมก็จะนำมาแชร์ให้ทุกคนแล้วคลิปหน้าผมจะ นำมาให้ทุกคน ไปคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปชมว่าสิ่งที่ผมเก็บมาเนี่ย ไปเก็บมายังไงเขาทิ้งกันยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตที่เมืองอัสเกลอนนะครับ ผมเชฟนนท์อาหารญี่ปุ่น ซามูไรไทหล่ม ขอไปก่อน สวัสดีครับ